คู่มือการถอนเงินของ Novox เปิดเว็บไซต์ของ Novox คลิกเข้าสู่ระบบ เข้าสู่ระบบส่วนตัว กรอกชื่อบัญชีและรหัสผ่านของคุณเพื่อเข้าสู่ระบบ เลือกบัญชี MT4 ที่ต้องการถอนเงิน และคลิกเข้าสู่ระบบ ทางด้านซ้ายของหน้าเว็บ คลิกการจัดการกองทุน และเลือกคำขอถอนเงิน ตรวจสอบข้อมูลบัญชีถอน และเลือกสกุลเงินที่ถอน Novox มีวิธีการถอน 2 วิธีคือ ถอนเงินไปยังบัตรธนาคาร และถอนเงินเป็นสกุลเงินดิจิทัล เลือกบัตรธนาคารตามค่าเริ่มต้น กรอกจำนวนเงินที่ถอน หมายเลขบัญชีธนาคาร ชื่อผู้รับ ชื่อธนาคาร ชื่อสาขา และข้อมูลอื่น ๆ หลังจากยืนยันว่าถูกต้องแล้ว ให้คลิกส่ง ตรวจสอบอีกครั้งว่าข้อมูลการถอนถูกต้องหรือไม่ หลังจากนั้นคลิกยืนยันและส่ง หลังจากส่งแล้ว เจ้าหน้าที่ของ Novox จะทำการตรวจสอบ หลังจากการตรวจสอบผ่านแล้ว การถอนเงินจึงจะสำเร็จได้ เพียงแต่ต้องอดทนรอจนกว่าเงินจะมาถึง